สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 326 ประตูเป็นตำหนักมังกร จอมยุทธของเมืองเฮยขับเรือแมงมุมแดงทั้งสี่ลำมาถึงด้านนอกของตำหนักมังกรใต้น้ำแล้ว เรือแมงมุมแดงสี่ลำ ล้วนแต่มีค่ายกลใหญ่ปกป้องเอาไว้ เป็นแสงสว่างทรงกลมขนาด130จ้างมาห่อหุ้มทำให้ไม่มีน้ำไหลเข้ามา ตี้อีใส่หน้ากากสีทองยืนอยู่ที่ขอบเรือมือทั้งสองข้างกดไปบนราวเรือแล้วมองไปยังตำหนักมังกรที่เป็นประกายระยิบระยับอยู่ไกลๆในแววตาของเขาก็ปรากฏแววเร่าร้อนขึ้นมากระดูกมังกรอาจจะอยู่ในตำหนักมังกรหากว่าได้มันมาเขาก็มีความมั่นใจว่าจะสามารถเลื่อนไปขั้นระดับของขั้นปฐพีได้ อนาคตอาจจะมีโอกาสได้ไปถึงอัจฉริยะขั้นที่9ด้วยและมีร่างกายรวมถึงพรสวรรค์แบบเดียวกับจักรพรรดิในอดีตทั้งหลายมี พรสวรรค์ของตี้อีนั้นสูงส่งมากมาตั้งแต่ยังเล็ก ตอนที่ยังอยู่ในท้องก็เปิดผนึกอักษรสวรรค์ระดับ9ได้ ตอนที่คลอดออกมาทั่วทั้งร่างมีแสงสีทองปรากฏออกมาแสดงว่าเป็นร่างของเซียน จนทำให้ทั้งตระกูลตะลึงกันไปหมด แล้วถูกตัดสินว่าเป็นเซียนกลับชาติมาเกิดตอนนั้นเขาก็ถูกเลือกแล้วว่าจะต้องเป็นนายน้อยของกลุ่มอีถังผินเมืองเฮย มีร่างอย่างเซียนนั่นก็หมายความว่าวันแรกที่เกิดมาเขาก็เป็นอัจฉริยะขั้นที่7แล้ว นอกจากนี้ตอนที่เกิดเขายังอยู่ในขั้นอเวจีระดับสูงต้นแล้ว มีพลังสมาธิอยู่ในขั้นที่20สามารถกล่าวได้ว่าจุดเริ่มต้นของเขานั้นสูงกว่าคนอื่น ต่อให้เป็นบรรดาจักรพรรดิหรือเซียนในอดีตก็ยังไม่ได้มีเงื่อนไขที่ดีขนาดนี้เลย โลกภายนอกมีข่าวลือออกไปว่าเขาไปถึงขั้นระดับของขั้นปฐพีแล้วแต่จริงๆแล้วเขายังมีเส้นบางๆที่กั้นเขาไว้จากขั้นระดับของขั้นปฐพีอยู่ และเป็นเพราะอยากจะเลื่อนไปขั้นระดับของขั้นปฐพีตี้อีถึงได้กดขั้นเอาไว้ไม่ยอมเลื่อนไปขั้นสวรรค์ ไม่อย่างนั้นจากพรสวรรค์ของเขาคงได้ข้ามไปขั้นสวรรค์นานแล้วข้าจะต้องได้กระดูกมังกรมาให้ได้เพื่อเลื่อนไปยังขั้นระดับของขั้นปฐพีให้เหล่าเทพมาร่วมยินดีเรื่องที่คนอื่นทำไม่ได้ข้าตีอีจะต้องทำให้ได้แน่นอน ตี้อีกำมือแน่นจนเกิดเสียงดังกรอบออกมา บริเวณด้านนอกของตำหนักมังกรมีค่ายกลขนาดใหญ่ถูกจัดตั้งขึ้นหากจอมยุทธขั้นปฐพีขึ้นไปมาเข้าใกล้ก็จะถูกฆ่าตายในพริบตาตายเป็นกองเลือดไป ได้ยินว่าค่ายกลอันนั้นเป็นค่ายกลที่มังกรดินสี่ปีกได้จัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ500ปีก่อนชื่อว่า ค่ายกลสลาย8ทิศเป็นค่ายกลที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องตำหนักมังกรเพราะว่าในตำหนักมังกรมีทรัพย์สมบัติที่มังกรดินสี่ปีกทิ้งเอาไว้อยู่จำนวนมากทุกๆปีจะมีสัตว์ขั้นที่3และมนุษย์ขั้นปฐพีนับไม่ถ้วน บุกเข้ามาในค่ายกลสลาย8ทิศนี้เพื่อจะเข้าไปในอาเขตของ ตำหนักมังกรและไปแสวงหาโชค แค่มองเข้าไปก็สามารถเห็นกระดูกจำนวนมากกองอยู่บริเวณด้านนอกของตำหนักมังกรได้ราวกับเป็นสุสานตอนนี้บริเวณด้านนอกของค่ายกลสลาย8ทิศมียอดฝีมือจากเมืองเฮยกำลังเอาจอมยุทธขั้นปฐพีที่บนล่างมีโซ่เหล็กและโซ่ตรวนเท้าคล้องเอาไว้บุกไปยังค่ายกลนั่นคือตำหนักของมังกรดินสี่ปีกอันตรายมากข้าไม่ไป ชายชราผมขาวคนหนึ่งกล่าวขึ้น ถึงแม้ว่าบนร่างของเขาจะมีโซ่เหล็กอยู่ แต่ก็ยังคงดึงดันปฏิเสธที่จะเข้าไปในค่ายกลสลายแปดทิศ งั้นเหรอ จางเทียนเจียถือมีดสีดำเอาไว้ แล้วเดินเข้ามาพลางยิ้มเย็น แล้วกล่าวว่า หากว่าเจ้าเข้าไปในค่ายกลสลายแปดทิศ บางทีอาจจะมีชีวิตรอดได้ หรือยังอาจจะมีโอกาสได้ของล้ำค่าจากในนั้นแล้วเลื่อนไปขั้นสวรรค์ได้ด้วย แต่ว่าหากเจ้าไม่ยอมเข้าไป ก็คงมีแต่ต้องตายอย่างเดียว ชายชราคนนั้นจ้องไปที่จางเทียนเจียอย่างดูถูกพลางกล่าวมาเสียงเย็นว่า อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ พวกเจ้าจับพวกข้ามา ไม่ใช่เพราะว่าจะเอามาคลำทางหรือยังไง ไปตายซะอัก จางเทียนเจียฟันมีดลงไปจนหัวของชายชราคนนั้นหลุดออกจากบ่าพริบตาเดียวรอบๆน้ำก็กลายเป็นสีแดง จากความกดดันน้ำที่มีมหาศาลทำให้ศพของชายชราคนนั้นแตกกระจาย พวกหัวแข็งก็มีแต่ต้องตาย จางเทียนเจียลูบไปที่มีดในมือเบาๆ แล้วมองไปยังจอมยุทธขั้นปฐพีที่ถูกจับมาพวกนั้น บนใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มเหี้ยมขึ้นมา บรรดาจอมยุทธขั้นปฐพีที่ถูกจับมาคุมขังไว้ ถึงแม้จะไม่ยินยอมถูกเมืองเฮยบังคับ แต่พอเห็นภาพนี้เข้าก็ตกใจจนหวาดกลัวขึ้นมา ไม่ต้องให้จางเทียนเจียมาขู่อีก พวกเขาเริ่มแยกตัวและพุ่งเข้าไปในค่ายกลสลายแปดทิศ หากต้องมาตายเพราะจางเทียนเจีย สู้บุกเข้าไปในค่ายกลสักตั้งจะดีกว่า ไม่แน่ว่าอาจจะได้ของล้ำค่าอะไร แล้วเลื่อนไปขั้นสวรรค์จนกลายเป็นจอมยุทธในตำนานก็ได้ ตี้อียืนอยู่บนเรือแมงมุมแดง ปากก็เผยแล้วยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า จางเทียนเจียนับว่าเป็นคนที่มีความสามารถ มีพรสวรรค์ มีวิธีการ มีกลยุทธ์ คนนี้มีประโยชน์มาก ได้ยินว่าเขายังเป็นพี่ชายของจางลั่วเฉินด้วย พอดีเลย จะได้ใช้เขามาสู้กับจางลั่วเฉิน ทูตดาราหงอยู่ยืนอยู่ด้านหลังตี้อีแล้วกล่าวว่า เกรงว่าจางเทียนเจียจะไม่ใช่คู่มือของจางลั่วเฉิน ตี้อีส่ายหน้าแล้วกล่าวว่า หากจะใช้แค่กำลังของจางเทียนเจียคนเดียว แน่นอนว่าไม่มีทางเป็นคู่มือของจางลั่วเฉินได้ แต่ว่าหากว่ามีกำลังของเมืองเคยคอยสนับสนุน จางเทียนเจียก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่ใช้จัดการกับจางลั่วเฉินได้ นายน้อยกล่าวได้ถูกต้อง ถึงแม้ว่าปากของทูตดาราหงอยู่จะกล่าวมาอย่างนั้น แต่ว่าในใจกลับไม่ได้คิดแบบนั้นเลย อย่างน้อยๆตี้อีก็ไม่รู้ว่าจางลั่วเฉินสามารถฝึกฝนวิญญาณยุทธออกมาได้แล้ว และยังไม่ถึงขั้นกระบี่ใจลูกกันแล้วด้วย หากว่าตี้อีรู้เรื่องพวกนี้ เกรงว่าคงไม่กล้าประมาทจางลั่วเฉินอีกแน่ ควับ ที่ไกลๆมีเงาหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ในน้ำนางกลับยังสามารถแสดงความเร็วเสียงออกมาได้อย่างนี้ แค่พริบตาเงาร่างสีส้มก็ขึ้นมาบนเรือแมงมุมแดงแล้วมายืนอยู่ด้านหลังของตี้อี นางคือหญิงสาวหน้าตาสวยงามสวมใส่ชุดคลุมสีส้มมาไว้ ใบหน้าของนางมีผ้าบางๆปิดไว้ รูปร่างสูงโปร่ง ลักษณะสง่างาม ร่างของนางราวกับไม่มีน้ำหนัก ลอยอยู่เหนือพื้นไปสามฉื่อ จากนั้นก็โค้งให้กับตี้อีพลางกล่าวว่า คารวะนายน้อย ทูตดาราเชิงเย่ ทูตดาราทั้ง6คนลงมือพร้อมกัน สามารถฆ่ามังกรวาลีสามขาได้ไหม ตี้อีถามขึ้น หญิงสาวที่สวมชุดคลุมสีส้มคนนั้นก็คือทูตดาราลำดับที่6จากทูตดาราทั้ง7คน ทูตดาราเฉิงเยี่ย การฝึกฝนของนางสูงส่งกว่าทูตดาราหงอยู่ เสียงของทูตดาราเฉิงเยี่ยนั้นค่อนข้างจะเลื่อนลอย และนุ่มนวลน่าฟัง นางกล่าวว่า ความสามารถของมังกรวาลีสามขาแข็งแกร่งมาก พวกเราทั้ง6คนร่วมมือกัน ก็ยังพอจะฝืนกฎมันไว้ได้เท่านั้น มังกรวาลีสามขาสารเลว สร้างความเสียหายกับเมืองเฮยของพวกเราจนต้องเสียยอดฝีมือไปกว่าครึ่ง ตี้อีกำหมัดแน่น แววตาก็มีประกายโมโหขึ้นมา ทูตดาราเฉิงเยี่ยกล่าวต่อว่า เมื่อกี้ทูตดาราจื่อเฟิงตรวจพบยอดฝีมือกลุ่มใหญ่กำลังมุ่งหน้ามาทางตำหนักมังกรใต้น้ำ กังวลว่านายน้อยจะเป็นอันตราย ดังนั้นก็เลยให้ข้ารีบมาคุ้มครองนายน้อยก่อน ยอดฝีมือกลุ่มใหญ่เหรอ น่าจะเป็นของสำนักต่อสู้เมืองอู่กับพรรคมารไปเยี่ยแน่ที่มา ตี้อีสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วกล่าวว่า ดูแล้วคงต้องรีบหาประตูทางเข้าตำหนักมังกรใต้น้ำให้เร็วที่สุด และจะต้องเข้าไปตำหนักมังกรใต้น้ำให้ได้ก่อนสำนักต่อสู้เมืองอู่กับพรรคมารป้ายเยี่ย ไกลๆจอมยุทธ์ขั้นปฐพีที่ถูกจับมา120คน ได้ถูกคนเมืองเฮยบังคับให้บุกเข้าไปในค่ายกลสลาย8ทิศ พอเข้าไปในค่ายกลแล้ว บรรดาจอมยุทธ์ขั้นปฐพีเหล่านั้น ก็พยายามที่จะพุ่งไปทางตำหนักมังกรใต้น้ำสุดชีวิต ไม่รู้ว่าใครที่ไปถูกอักษรของค่ายกลเข้า ตูม ในค่ายกลเกิดแสงไฟฟ้าสีม่วงระเบิดขึ้น แสงไฟฟ้าหมุนวนไปในน้ำไม่หยุด พริบตาเดียวในค่ายกลก็มีเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นมา มีคนกว่า 20 คนที่ถูกสายฟ้าแทงทะลุร่างและตายภายในค่ายกล และยังมีอีกนับ10 คนที่ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ได้หนักมากนัก ถึงจะพูดว่าค่ายกลสลาย8ทิศหลักๆก็เอาไว้กั้นจอมยุทธ์ขั้นสวรรค์ขึ้นไป แต่หากว่าจอมยุทธ์ขั้นปฐพีไปสัมผัสถูกอักษรในค่ายกลเข้า ก็จะสามารถเป็นการไปกระตุ้นค่ายกลและเกิดการโจมตีที่น่ากลัวขึ้นได้ บรรดาจอมยุทธ์ที่ผ่านค่ายกลสลาย8ทิศเข้าไปคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว ก็พากันถอนหายใจออกมา แต่ว่าทันใดนั้นในน้ำก็มีน้ำวนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น จนทำให้จอมยุทธ์กว่า10คนถูกพัดหายไปในนั้น ช่วยด้วย ช่วย พอน้ำวนหายไป บรรดาจอมยุทธ์ขั้นปฐพีที่ถูกจับมาเหล่านั้น ก็เหลือแต่กระดูกและกองเลือด บรรดาจอมยุทธ์ขั้นปฐพีที่ถูกจับมาที่เหลืออยู่ พอเห็นภาพนี้เข้าก็เกิดความกลัว ใครก็ไม่รู้ว่า ต่อไปจะเกิดอันตรายที่น่ากลัวอะไรขึ้นมาอีก ทุกคนพยายามมุ่งไปยังประตูของตำหนักมังกรใต้น้ำเพื่อหาทางเข้าไปหาของล้ำค่า และเลื่อนไปขั้นสวรรค์ เขาแค่ไปถึงขั้นสวรรค์ได้ ความสามารถก็จะก้าวกระโดด ถึงตอนนั้นก็จะมีโอกาสรอดมากขึ้น ตำหนักมังกรใหญ่มาก และยังมีประตูกั้นเอาไว้นับพันประตู ทุกๆประตูล้วนแต่เป็นทางเข้า แต่ว่าส่วนมากในนั้นล้วนแต่เป็นทางตาย ได้ยินมาว่าตำหนักมังกรมีประตูทั้งหมด 3,750 บาน แต่ว่ามีแค่8บานเท่านั้นที่เป็นประตูเป็น ประตูอื่นล้วนแต่เป็นประตูตาย หากว่าเข้าไปในประตูตายแล้ว ต่อให้มีการฝึกฝนสูงขนาดไหน ก็มีแต่ต้องตายอย่างเดียว ผ่านไปแค่หนึ่งเคอบรรดาจอมยุทธ์ขั้นปฐพีที่บุกเข้าไปก็ตายหมด ไม่มีเหลือรอดเลยสักคน ตี้อีขมวดคิ้วและสั่งการลงไปว่า ปล่อยกลุ่มที่สอง การที่มาตำหนักมังกรใต้น้ำในครั้งนี้ตี้อีได้เตรียมการไว้ก่อนแล้ว ไม่เพียงแต่นำยอดฝีมือเมืองเฮยมาเป็นจำนวนมากเท่านั้น เขายังไปจับจอมยุทธข้ามปฐพีมาอีกนับร้อยคน เขาวางแผนจะใช้ชีวิตของจอมยุทธเหล่านั้นมาหาประตูเป็น ซึ่งก็คือทางเข้าตำหนักมังกรใต้น้ำสามารถจินตนาการได้เลยว่าพอผ่านเรื่องนี้ไปแล้ว เขาเทียนหมอจะต้องเสียหายหนักจากการที่ต้องสูญเสียยอดฝีมือไปเป็นจำนวนมากแน่ ทุกครั้งเมืองเฮยจะบังคับจอมยุทธข้ามปฐพี120 คนบุกไปในตำหนักมังกรจอมยุทธ3กลุ่มแรกตายไปหมดแล้วไม่มีใครรอดได้เลยแม้แต่คนเดียวจนกระทั่งกลุ่มที่4ในที่สุดก็หาประตูเป็นเจอที่เป็นทางเข้าตำหนักมังกรเจอและพุ่งไปในตำหนักมังกรใต้น้ำหายไปในความมืดเจอประตูเป็นแล้ว ทุกคนรีบพุ่งเข้าไป เข้าไปตำหนักมังกรไปหาของล้ำค่าเลื่อนไปขั้นสวรรค์ จอมยุทธคนอื่นๆเห็นประตูเป็นก็ล้วนแต่ดีใจจนแทบบ้าคลั่งแล้วพากันพุ่งเข้าไป เจอประตูเป็นแล้ว จอมยุทธเมืองเฮยตามข้าเข้าไปตำหนักมังกรไปหากระดูกมังกร ตี้อีสั่งการออกมาและพุ่งเข้าไปเหลือไว้แต่ทางน้ำยาวแทบจะพริบตาเดียวก็พุ่งเข้าไปในค่ายกลสลายแปดทิศและเข้าไปในประตูเป็นรีบไปยังส่วนลึกสุดของตำหนักมังกรทุกคนรีบตามไปผ่านไปหนึ่งคืนประตูของตำหนักมังกรทั้ง 3,750 บานจะเคลื่อนที่พวกเราจำเป็นต้องรีบเข้าไปในตำหนักมังกรก่อนที่ประตูจะเปลี่ยนที่ จางเทียนเจียเองก็แสดงสีหน้าดีใจออกมาในแววตาของเขาเป็นประกายระยิบระยับสำหรับเขาแล้วโชคในครั้งนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เขาก้าวผ่านจางลั่วเฉินไปได้อีกครั้ง แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผมวันนี้เจ็บคอคันคอมากเลยคอมันแห้งๆนะถ้าอ่านไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม <coughs> ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ